มาสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็น สินค้าเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นโซล่าเซลล์ camera นะครับเป็น CCTV นะครับกล้องวงจรปิดนั่นเองนะครับ เป็น แบบระบบ Wi-Fi 4G ก็คือใส่ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็ เป็นระบบ ที่รับพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตัวนี้เป็น แผงโซล่าเซลล์นะครับขนาด 30 คูณ 20 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายที่ต่อเข้ากับ ตัว กล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ตัวกล่องสีดำๆนะครับตัวนั้นเป็น ตัว วงจร ที่ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดปิดเพื่อให้เราดูว่าระบบ การทำงานของวงจรมีปัญหาไหมนะครับ ครับ ก็ ตัวนี้รับพลังงาน แยกโซนมาจากตัวกล้องนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ย จะมีตัวพลังตัวแผงวงจรโซลาร์เซลล์ รับพลังงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารุ่น เวอร์ชันนี้นะครับแยกแผงวงจรมาให้เรานะครับ1ชุด เห็นไหมฮะตัวกล้องจะมีแผงวงจรอยู่อีกก็คือจะเป็นคู่ตัวรุ่นแรกๆอาจจะเป็นคู่ตัว มาให้อยู่แล้วครับ สามารถ ใช้จากตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องก็จะมี ขา ตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็ขา ตัวเสาสัญญาณนะครับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi พวกอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขายึดกับ ตัว แผงวงจรโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกล้อง ตัวเครื่องมันนะครับ ตัวนี้คมชัดนะครับทั้งกลางวันและกลางคืน นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็จะไปดูในคู่มือได้นะครับแล้วส่วนตัวนี้เป็น QR code สแกนเวลาเรา จะเปิดใช้ในแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านชาร์จ4ก้อนนะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปแล้วแต่ขนาดมิลลิแอมที่ลูกค้าต้องการใช้เลย นะครับตัวนี้เป็นคู่มือ คู่มือก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับเป็น manual นะครับแล้วก็ สแกน QR code นะครับ iOS และ Android ก็สแกน ได้เลย นะครับง่ายมากเวลาเราจะติดตั้งตัวกล้องวงจรใช้งานนะครับ ตัวนี้ เราจะแถม Memory Card 16 จิกไปให้นะครับ รูปร่างกล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับ 1080p Solar Cell Camera นะครับ นะตัวนี้กันน้ำได้ กันก็คือใช้แบบ outdoor ได้ครับกันน้ำได้สบายนะครับเพียงแค่ว่า อย่าให้อุปกรณ์จมอยู่ในน้ำแค่นั้นเอง นะ ตัวนี้ จะมีทั้งเห็นไหมฮะ มีตาแมวอยู่นะครับจะเป็น เวลาใช้กลางคืนเนี่ยจะมีโหมด Night Vision นะครับก็คือ ภาพเห็นแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ทางเราขายอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับติดต่อคุณหนุ่มประดับยนต์นะครับ 09126782 0